ถ้าดูไปเดี๋ยวจะรู้เองนะครับผม เป็นไงอะตีกันมันไหมอะ <laughs> สารภาพเลยตอนตีกันนั้นแบบ พอแบบไปแบบเช็คกล้องอะ สงสารแต้วมาก
ใช่ดิ
<laughs> คือแต้ว ตัวกระเปียกเดียว แล้วแบบเราตัวใหญ่มากอะ แล้วก็แบบทางภาพมุมกล้องอะไรเงี้ยเราก็แบบโหใส่ไปแบบต่อยใส่ไปยับเลยอะ สงสารมาก
อืม
นะครับแต่มันเป็นการแสดงนะครับผมก็คิดอะไรมากแล้วกัน
<laughs>
ช่วงนี้ดูละครน้องหมากวนไปครับผม
แต้วแข็งแรง
แต้วช่วงนี้ก็ฟิตนะ
เขาแข็งแรง
ฟิตกว่าเราอีกมั้ง
แข็งแรงกว่าบีอีกอะ
<laughs> ฟิตจริงฟิตจริงต้องยกให้เขา สวัสดีครับเมื่อกี้เห็นพี่เอสวัสดีครับพี่เอสวัสดีพี่บีด้วยนะเมื่อกี้สารวัตร มิงกะลาบา เรื่องนี้มีกี่ตอนพี่หมาก
<laughs> เออ
บ ทแต่มี20โอ้ยจำไม่ได้แล้วถ่ายเสร็จนานแล้วเนี่ย บทน่าจะมี24 ถึง 26ตอนครับแต่ว่าตัดออกมาแล้วเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่า ยังไง <laughs> มีคนเขียนว่า เรื่องจริงถ้าเป็นเรื่องจริงแต้วตายไปแล้ว
จริง จริง
<laughs> โอ้ บ้าจริงๆไม่ทำกันหรอกผู้ชายเขาไม่รังแกผู้หญิงหรอก
อืม
อ่านเม้นหนูหน่อยค่ะจ้ะ
15ตอนใน Netflix มีคนตอบแล้วจ้า
เอารู้ได้ไงอ่ะ ออกแล้วเหรอ ออกใน Netflix แล้วเหรอเราไม่รู้เรื่องเลย If you see this can you say Mahal Khokayo เขาอ่านถูกไหมบี
อันไหนอ่ะ
Mahal
ไม่ดูไม่ทัน
Khokayo Kayo
มาฮาโคคาโยใช่
15ตอนใน Netflix อ๋อว่ามีคนเอ้ยโอ้โหอ่านไม่ทันเลย พี่คิมอยู่ไหนนั่งเนี่ย
อุ้ย
นั่งยิงคำถามอยู่ครับ อุ้ยใครโทรมา
สวัสดีค่ะ
ใน Netflix มีแล้ว15ตอน เดี๋ยวนะคือไม่ต้องรออาทิตย์หน้าแล้วเหรอ อยากเห็นพี่หมากทำ YouTube กับพี่คิมอันนี้พูดเลยนะครับว่าทำเราเคยคิดว่าจะทำด้วยกันหลายครั้งมากแต่ว่ามันด้วยติดอยู่มันมีเรื่องที่มันต้อง ปรึกษากันค่อนข้างเยอะครับ ก็เลยเดี๋ยวผมทำคนเดียวก่อนดูลาดราวก่อนคิดถึงพี่คิม
เออเป็นห้องลุง
โทรศัพท์อยู่ครับผม เรื่องอะไรคะเอา
อ๋อ ตอนแรกคุณจอง
เรื่องอะไรคะ คุยเรื่องอะไรนี่
แต่ว่า
เราคุยเรื่องอะไรกันอยู่
เขาบอกว่าเนี่ย
เมื่อกี้ว่าจะถามตอบใน story นะครับแต่ว่าตอบคำถามไม่ทันเยอะเหลือเกิน นะ ใน Netflix ลงตอนเดียวแต่ขึ้นว่าจะมี15ตอนอ๋อขอบคุณมากครับ
ใช่แล้วค่ะ
สารวัตรเหนื่อยไหมหมายถึงว่าตอนถ่ายหรือว่าตอนนี้ <laughs> มีคนบอกอยากแต่งงาน
ตอนนี้เลย
ใช่ได้ยินแว่วๆเหมือนกัน
อ๋อ
Netflix มันจะปล่อยทีละตอนค่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
โอเคได้ค่ะ
Hello from Cambodia โอเค ต่อครับอยากให้มีละครคู่กับพี่คิมจังเลย โอ้ย
อืม
ก็เราก็หลังจากโคมแฝกก็ นะยังไม่มีโปรเจกต์
ยัง
พักก่อนเดี๋ยวเบื่อเห็นกันดูกันใน IG กันไปก่อนนะพักก่อน
เสียงหาย
เสียงหายค่ะ น้องคิมไปไหนคะ อยู่เนี่ยแหละครับผม
ไว้ดิฉันรีมิกซาว
อยู่ทะเลเหรอคะ ใช่ครับแวะมา แป๊บเดียวครับ
แล้วกลับละ
เดี๋ยวกลับละ แวะมาหาคลื่นแป๊บเดียวครับอยู่บ้านไม่มีคลื่น
เอ๊ะวันนี้มีละครปะ
วันนี้ไม่มีละคร
อ๋อ วันพุธพฤหัส
พุธพฤหัสวันนี้วันศุกร์ พี่หมากจะมาลำปางเมื่อไหร่อีกคะ อยากไปเหมือนกันครับ อากาศเป็นไงครับลำปาง หนูฝากบอกพี่คิมได้ไหมครับว่าหนูรักพี่คิมมากๆเลยค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
อิจฉาคนแฟนสวย
มีคนบอกว่าใต้เงาตะวัน fitting เมื่อไหร่
ใต้เงาตะวัน fitting เมื่อไหร่นี่รออยู่เหมือนกันครับ รอเขาบอกเหมือนกัน
เฮ้ยมีคนบอกว่าถ้าพี่หมากเรียกชื่อนุ่นนะนุ่นจะลดน้ำหนัก20 โลเลยเอาจริงเอาจริง
นุ่น พูดเองนะ พูดแล้วทำด้วยล่ะ
แต่ค่อยๆนะ
คุณนุ่นนะครับสู้ๆ
เป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้ถ้าพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายลดน้ำหนักเนี่ยเป็นกำลังใจให้ทุกท่านเลยนะครับผม เพราะว่า เราสองคนก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร เมื่อก่อนเคยอ้วนนั่นแหละ <laughs> พูดตรงๆอวบ
ก็คือเป็นคนที่เอาจริงๆเป็นคนที่อ้วนง่ายทั้งคู่
อ้วนง่ายทั้งคู่เป็นคนชอบกินนะฮะ
เพราะว่าชอบกิน
นะแต่ว่าก็ หลังๆมาก็พยายามดูแลตัวเองนะครับ พี่หมากจะมามุกดาหารเมื่อไหร่คะ โอ้
มุกดาหารอยู่ไหนอ่ะ
มุกดาหารเนี่ยสวรรค์สำราญพี่หมี
อ๋อ
ติดชายแดนแม่น้ำโขง แม่น้ำแม่โขง แม่น้ำโขงถูกแล้ว
แม่น้ำ <laughs> ไม่ใช่ละ
กินตามแต่ออกกำลังกายไม่ไหวโอ้ยมันอยู่ที่ใจ อยู่ที่ใจนะจ๊ะ สู้ๆ
ออกกำลังกายน้อยก็ต้องกินน้อย
ออกกำลังกายน้อยก็ต้องกินน้อยถูกต้อง
ๆเย็นนี้กินอะไรคะเย็นนี้เราจะกินอะไรกันนะคะ
ยังไม่รู้เลย <laughs> เดี๋ยวว่าจะสั่งหรือว่าสั่งอาหารแล้วเดี๋ยวรอดู
ว่าจะดูว่าพี่มาวินอะ
ว่ามีอะไรกินบ้าง
ลงร้านไหนบ้าง
เดี๋ยวต้องเปิด
ทีนี้
IG คุณมาวินก่อนเพราะว่าแกลงแต่ละทีแต่แกชอบลงดึกอ่ะ เราจะนอนแล้วลงเงี้ยเปิดเห็นแล้วแบบโอ้
ก็เวลานั้นเขาเล่นไอจีกัน
เนาะ อะไร
เราหลับ
spoil เกมล่าหน่อยค่ะ
อืม
spoil เกมล่าทรชน spoil ยังไงอะ
ก็ตอนต่อไปเราจะเห็นอะไรกันบ้าง
<laughs>
อาทิตย์หน้า
จำไม่ได้แล้วเนี่ย
มีบู๊อีกไหม
โอ้ยบูแน่นอนอ๋อ ก็จะส่งแต้วตัวอย่างตอนต่อไปใช่ไหมพูดถึงว่า เข้าไปในผับจะส่งแต้วเข้าไปในผับเป็นสายสืบใช่ไหมครับ นั่นแหละแล้วก็ มีการปะทะกันนิดหน่อย ร่างกายต้องการปะทะ ก็เลยบุกเข้าไปด้วยอะไรเงี้ย
แล้วก็เลยมีบู๊เหรอ
แล้วก็มีบูแน่นอน
อ๋อ ฉากนั้นแน่เลยที่อยู่ใน teaser ใช่ปะ ที่แต้วทาปากแดงวะ อืม
ทาปากเห็นแต้วทาปากแดง
แล้วอาทิตย์แล้ว สรุปมันรักกันยังเนี่ย พระเอกนางเอกไม่มีความหลังด้วยกันเหรอ
ไม่มีมันเป็นครูฝึกกับนักเรียนไง เออ
อืม
แล้วเดี๋ยวมันก็จะ ทำภารกิจด้วยกัน ฮะ มีแต่คนถามหาบี Where is พี่คิม อยากเห็นหน้าน้องคิมได้ยินแต่เสียง
ดี
พี่หมากใส่ฟิลเตอร์หน่อยค่ะ อ้าว ทำไมหน้าพี่มันเป็นไง
อ้าว
หน้าพี่มันเป็นยังไง
ทำไมอ่ะ พี่หมาเขาดิบดิบ แต่ตอนนี้หน้าก็ใหญ่มากอยู่ตรงเนี้ย
พี่หมากใส่ฟิลเตอร์หน่อยค่ะ ทำไมอ่ะ หน้าพี่มันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ได้แย่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เวลาแบบ ไม่ใส่ฟิลเตอร์มันเหมือนขาดอะไรไปนะ มันเหมือนต้องใส่อ่ะ
ทำไมต้องใส่อ่ะ
ก็แบบ
มั่นหน้า
อืม
<laughs> อ่า ถ้าสมมติเรื่องนี้มีฉาก love scene พี่คิมจะทำไงคะ
อ้าวก็ต้องมีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ ละครนะเนาะ
ละครก็ต้องมีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะออกไปข้างนอก
ไม่ใส่ฟิลเตอร์หน้าก็เด็กนะ อ้าว ว่าอวยเข้าไป สวยแล้วค่ะคิม
อืม
Can you say มิงกะลาบา มิงกะลาบา
มิงกะลาบา
Say something say some เมื่อกี้เห็นอะไร something in English please.
Say something in English please.
Hello. <laughs>
Hi.
Hi, how are you? Where are you from?
Have you seen his new series? I think it's on Netflix and
The name is Game อะไรนะ
it's worldwide.
Game of Outlaws.
Ah,
Yeah.
action. Full of action.
มืดจังค่ะ
มืดจังค่ะโหมืดเหรอ
โห
หรือว่าต้องหันมาทางนี้ โอ้ยไม่ได้
อืม
แต่ถ้าผีใส่ฟิลเตอร์ก็ดีเหมือนกันนะ แต่ว่าฟิลเตอร์มีนี่ก็น่ากลัว
กดอะไรอ่ะ ฟิลเตอร์ทำยังไงดีวะ ทำยังไง
นี่ไง
อ๋อ
อุ้ยอะไรอ่ะ
<laughs>
มันคืออะไรอ่ะ
เอาออกยังไงอ่ะ
โอ้โห ตอนนี้ นี่ไงก็เปลี่ยน อันนี้ก็เกินไป
อืม
ไม่เอา
ใส่ฟิลเตอร์เข้าไป
เนี่ย บีไม่มีฟิลเตอร์อะไรดีๆเลย
เนี่ยนะเนี่ยนี่คือเนี่ยเหรอให้เราใส่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใส่แบบ
เพื่อ
อันนี้อยู่ในทีวี
90นะ90
ร้องเพลง90ให้ฟังหน่อย พี่หมาก
เราจะโดนจับลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
ไม่เกิน3 วิ โอ้โห
อ่ะ ดีไหม
หน้าแบบ
<laughs> หน้าแบบอะไรบานมาก <laughs> ขาวจั๊วะ
ขาวไม่มี shading อะไรเลย เสียงหาย
เอาไหน
อ้าวอ๋อบีบมือไปโดนข้างล่างสิ
เอาไหนอะ
มือบีบไปปิดไมค์ข้างล่างป่ะ
เอาเหรอโอ้ยากยาก no filter โอเค
No filter โอเค
เออควรจะบอกตั้งนานละ นี่ไง
เอากลับไปยัง
โทษครับคนเล่นไม่เป็นก็อย่างเงี้ย ถึงไหนแล้วคุยกันมาคุยกันสิทำไมไม่มีใครถามแบบภาษาไทยเกาหลีมาเองคืออะไร Kimberly beautiful
Thank you.
เวียดนาม
Thank you เวียดนาม
อ๋อเสียงหายเพราะฟิลเตอร์โอ้ขอบคุณมากครับ
อ๋อ
เราก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ พี่หมาจะขอเมื่อไหร่เนี่ย
ข้ามข้ามอ่านอะไรเนี่ย
ครับ ครับครับ
<laughs> Is Game of Outlaws in Netflix?
Yes, it's now on air ใช่ไหม
It's not on air.
Just one episode.
First episode.
First episode.
Second and third will come next week on Wednesday and Thursday.
อือฮึ
Huh?
Hello.
ราศีเจ้าสาว จับแล้วหนึ่ง ราศีเจ้าสาวคืออะไร
Can you say xin chào กินข้าว
I'm ready. <laughs> หิ้วเขา
หิวข้าว <laughs> ซินเฉา
ละครสนุกมาก
ละครสนุกมากนะครับพี่หมาขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แต่สนุกจริงคือตัดเร็วมากตัดแบบฉึบฉับฉึบฉับแบบไวดี
จริงปะ เออใช่ฉิบฉับฉิบฉับมาก
ใช่
เพชรบุรีไงตอนแรกเขาไปดู ก็ยังไม่แบบนี้
อืม
เพชรบุรีปุ๊บ ดีเลย
เพชรบุรีคืออะไร
ตัดใหม่ ร้อยถามอยู่ข้ามข้ามไปข้าม
อะไรวะ อ๋อ มุกวัยนี้เขาจะเล่นกันแบบนี้ละ
เออ
พี่พลอยชวะ
พี่พลอยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ก็เที่ยวเก่งอันดับหนึ่ง มีคอนเทนต์ทุกวัน
เปรี้ยวมากนะเปรี้ยวมาก
ที่สุด
ใกล้ฮาโลวีนแล้วพูดถึงฮาโลวีนสิไหนใครจะทำอะไรกันบ้าง
ฮาโลวีนมี plan ไปเที่ยวไหนกันไหมคะ
เออ มีสถานที่แนะนำไหมครับ
Any plans on Halloween this year? มุก5 บาท 10 บาท
โอ้บอกว่าข้ามไงล่ะเป็นแฟนคลับนี่นะ
โอ้ยเมื่อยอ่ะ
เปิดมาเจอเพชรบุรีตัดใหม่ไปไม่ถูกเลยพี่พลอย ผมก็พูดไปเรื่อยอ่ะพี่พลอย ขึ้นเวรวนไปจ้าขึ้นเวรแปลว่าเป็นพยาบาลแน่นอน เข้าวอร์ดเข้าวอร์ด
อ๋อ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
สู้ๆนะคะ
สู้ๆครับ
ปีใหม่ไปเที่ยวไหน แอมไม่มี plan เลยค่ะ
อืม
ปีนี้ก็ข้ามอีกเหมือนกัน ปีที่แล้วก็ข้าม
เนอะ
ปีนี้ก็ข้าม
หาย หายไปเลยปีที่แล้วและปีนี้ เมื่อกี้เขาถามว่ามีเราออกกำลังกายทุกวันไหมครับ
ไม่ทุกวันนะ แต่ว่าแบบ วันเว้นวัน
ใช่ วันเว้นวันจริงๆจริงๆเราสองคนก็เป็นคนเรียกว่าอะไร ขี้เกียจแหละ
<laughs> เอาจริงๆก็ยังไม่ชินนะที่จะแบบออกกำลังกายทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า แต่ว่า แต่ว่าแต่เอาจริงๆพอเราหยุดไปแบบ2-3 วันเนี่ยเราก็ไม่ได้นะโหยหาแล้ว
ไม่หรอกเพราะว่าแบบ
เพราะอ้วน
<laughs> เดี๋ยวรู้สึกกินเยอะแล้วแบบรู้สึกผิด ยิ่งช่วงนี้ก็คือแบบ happy มากกับการสั่งอาหาร
อืม
<laughs> ชิมนู่นชิมนี่วนไปเนาะ
เออ เราควรถามไหมว่าที่นี่มีอะไรอร่อยบ้าง
อืม มีใครแบบช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมคะว่า
อืม
ซีฟู้ด ซีฟู้ดที่พัทยาต้องกินร้านไหน เขาไม่ไหวแล้วเขาเมื่อยมาก
เหรอบีถือไหมล่ะหรือไง
เดี๋ยวเขาไปตรงนั้น ฮะ มีไหมคะ
เอ้า
อ๋อมันมืดจริงๆด้วย
บีไปบังมันไงเมื่อกี้เนี่ย
อืม
พี่คิมได้เจอพี่ย่าบ้างไหมคะ
ไม่เจอเลย
ฟ้องสิ
ไม่เจอเลยย่าคือแบบทำงานหนักที่สุดในชีวิตแล้วมั้งช่วงนี้
ใช่ก็ นะ เห็นนาง ลงไอจีนะใช่ไหม
นางหายไปจากชีวิตเลย
สู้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 
แต่ว่า เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อน
ครับ
รู้ว่าเพื่อนเหนื่อยมาก เดี๋ยวเราต้องเจอกันสักแมตช์นะ
ครับ ไปเจอกันเองนะ
อ้าว <laughs> ทำไม
เขาเหนื่อยแล้วไปเจอกับคู่มันมาแล้วเหนื่อยแล้ว
เอานะ
อืมพี่หมากเหมือนง่วงอุ้ยวันนี้ตื่นเช้ามากครับ ง่วงจริง
วันนี้ตื่นเช้ามากจริงวันนี้ทำหลายอย่างมาก
เมื่อวานก็เช้ามากบวงสรวงละครแล้วก็ทั้งวันเลย
อืม
อืม สวัสดีบาย
บาย
หนุ่มลอนดอนว่ะ หนุ่มสวัสดีครับ
อาหนุ่มสวัสดีค่ะ How are you? How are you?
Hi how are you?
How's London doing?
Yeah
<laughs>
อ่ะอยากดูละครพี่คิมแล้วค่ะ
ข้าม <laughs> อีกนานเลยยังไม่เปิดเลยเนี่ย
เราสองคนก็ เราสองคนก็รอดูรอเปิดกล้องไงเฮ้ยเขาไม่ใช่เปิดกล้องรอ fitting ใช่ไหม
ก็คือน่าจะเปิดจริงๆอ่ะคือต้นปีหน้า
รอ ใช่
แล้วก็คงจะถ่ายยาวปึ๊บแล้วก็
ปรึ๊ด
แป๊บเดียวก็สิ้นปีอีกแล้ว <laughs> เนาะ
ใช่
ชีวิตละครนี่มันผ่านไปเร็วมากจริง โดยเฉพาะ เราก็คือ
นี่ good just arrived
Just arrived where?
in Paris โอ้โห
โอ้ ย
เที่ยวเก
อิจ่ฉามากเลยอ่ะ
ง
I want to go to London and Paris, Rome, Italy <laughs> บ้างเนาะ
เที่ยวเก่ง
ไม่ได้ไปเลย
บ้างใช่ตอนนี้ก็เที่ยวไทยไปก่อนเพื่อความปลอดภัย
ใช่ อยากจะไปประเทศที่ไม่เคยไปเหมือนกันเนาะ
อืม
เนาะ
ใช่ โอเค
Can you say I love you? I love you.
I love you too อยากเห็นพี่คิมเล่นอะไรเป็นบทเล่นเป็นตำรวจบู๊บ้างเนี่ยสายบู๊
วิ่งไม่ไหวจ้ะ
<laughs>
บอกแล้วขอนั่งในห้องแอร์ พูดคำสองคำ บทไม่เยอะ ต้องเย็น
ไปทำอย่างอื่นไป
ๆ อะไรนะ ขอ marking แบบน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สารวัตรนนท์ทุกคนเรียกสารวัตรนนท์หมดเลย
สารวัตร เมื่อกี้สารวัตรอาร์มก็ชวนไปเจอกันอยู่
อันนั้นสารวัตรของจริง
สารวัตรของจริง
ไม่แล้วเมื่อกี้จะถามว่าอะไรนะ อุ้ยหายไปเลยอ่ะ นึกไม่ออกอ่ะ
ไม่ทันแล้วเนี่ย
โอ้
น่ารักมากเลยค่ะ
มองไม่เห็นด้วย
เออ ไงดีอะ ไม่มีอะไรจะคุยแล้วเนาะ เอาเป็นว่าเรารอดูละคร
ก็ฝากละคร
ฝากละคร
เออใช่ใช่เมื่อกี้จะถามว่าตอนนี้คือทุกคนดูสดหรือว่าดูย้อนหลังกันอะอยากรู้ ว่ามีเวลาดูสดกันไหมหรือว่าแบบ
หรือว่าเข้านอน
ต้องมา ย้อนหลังดูแบบยาวปรืดทีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เออ
เนาะ
เป็นไง ตอบคำถามพี่คิมหน่อยครับทุกคนดูสดหรือว่า ดูย้อนหลัง รออ่านเลยล่ะ What time is it now?
5:30.
5:30 p.m. อนุม
หึ
ฮะ
Yeah อ๋ออหนุ่มถามเหรอ
ถูกแล้ว ใช่ Evening
นี่ไงมี คน
dinner time
Yes, it's our dinner time.
ดู พูดแล้วก็หิวแล้วเนี่ย
ที่มีคนถามมีคนบอกว่าดูทางออนไลน์อยู่นะ
อ๋อ
ดูสด
ดูสด สุดยอด
แต่ว่าจะสดหรือว่าจะย้อนหลังอะไรก็แล้วแต่ก็ยังไงก็ฝากละครด้วยนะคะ
ครับผม
เพราะว่าพี่หมากเขาสะบักสะบอมทุกวันทุกคิวเลยสำหรับเรื่องเนี้ย
ก็ ถามว่าเหนื่อยไหม โคตรเหนื่อยอ่ะ
ไม่มีฉากไหนที่อ้วนเลย
เฮ้ยว่าไปเดี๋ยวรอดูก่อนรอมันจบก่อนสิ
ไม่เพราะว่า
เพราะเหนื่อยทุกวีค
เออ
ไม่วิ่งก็เตะไม่เตะก็ต่อยไม่ต่อยก็ปืน โอ้โห
เก่งไง
โอ
เก่ง้ไง อ่ะ
แต่มันดีมัน
มอบกิฟต์ให้
ดี เอ้าแล้วไอ้นี่ที่คาดผมเข้าไปไหนแล้วเนี่ยอ๋อนี่ ดูทั้งหมดเลยค่ะทั้งสดทั้งย้อนหลังขอบคุณมากนะครับก็ไม่มีอะไรวันนี้ก็ จะบอกว่าไม่ได้หายไปไหนนะที่เมื่อคืนไม่ได้ลงรูปหารูปลงไม่ได้ หารูปละครลงไม่ได้ ก็เลยมาทักทายกันหน่อยนะครับก็ยังไงก็ฝากดู ตอนต่อไปด้วยแล้วกันนะครับก็หวังว่าจะสนุกแล้วก็เพลิดเพลินนะฮะไปกับการดูละครนะครับ Hope you enjoy my series นะครับ
อ๋ออันไหนดีกว่ากันเหรอ
What time is it there in Thailand? Yeah, 5:30
โอ้เอาแบบนั้นน่ะ
p.m.
ใช่ค่ะ
evening นะฮะ
อืม
ฝากช่อง YouTube Landmark ด้วย โอเค ก็ ใครที่อยาก รู้จักกันมากขึ้น หรือว่าใครที่คิดถึงกันนะฮะ อยากไปดู กิจกรรมอย่างอื่นที่ผมทำบ้างนะครับ ก็ฝาก เข้าไปดูที่ช่อง Landmark ใน YouTube ด้วยแล้วกันนะครับ Landmark เดี๋ยวจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วยแหละใน
อ๋ออีกอันนึงไม่ใช่เป็นวิว
Landmark นะครับ แต่ว่ายังอุบไว้ก่อน นะ Say hi to Cambodia fan. Hi to my fans from Cambodia.
อืม
Keep safe.
โอเคโอเค
Stay safe too. Okay.
ได้
Have to go.
ค่ะ
พี่หมากเคยเล่นเกม The Sims 4ไหมครับสนุกมากๆอยากให้หมาก The Sim เหรอ Sim City เหรอ หรืออะไร
The Sims
The Sims โอ้เมื่อโอ้ตอนเด็กแล้วนะ เกม 90 เหมือนกันนะ The Sim อะแต่ไม่รู้ตอน
แล้วแบบโกงด้วยนะ
นี้เป็นยังไงบ้างไม่รู้โกงเงินใช่พิมพ์ยับเลย
โกงเงินด้วย
เมื่อก่อนนี้แบบไม่ต้องเปิดดูเลยอะพิมพ์ได้เลยอะยาวๆอะ
อืม
โอเค ไปละไปละ เดี๋ยวเราไปละ โอเคไปละครับ
หิวแล้ว
เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวอัปเดตเรื่อยๆนะครับ
หิวแล้ว
ไปหารูปลงก่อน ไปหารูปลง IG อ่ะไม่มีรูปลงเลย โอเค บาย